มาดูครับรถเกี่ยวคูโบต้าครับ DC เจ็ดสิบ ครับแบบกรอกกระสอบครับ แถวแถวโซนประโคนชัยนะครับ มาครับชิวๆเลยครับ อืม โอ้เห็นน้ำแล้วสดชื่นครับ เราตามไปใกล้ๆครับจริงๆมองแล้วมัน ห่างๆนะครับไม่เหมือนข้าว แต่มันก็แปลกครับ เขียวเหมือนกัน เม็ดดำๆเหมือนถั่วเล็กๆครับปอเทือง พืชคลุมดินครับ เกษตรอินทรีย์นี่ของจริงครับ มาเกี่ยวชิวเลยครับ โอ้ย รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวปอเทืองครับ วันนี้จัดให้สายเกษตรครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรครับ นะดูไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยแดดครับแดดจัดมากเลย ผมมองหน้าจอนี้แทบไม่เห็นครับ ต้อง เพ่งอะฮะ โอ้โห ร้อนจนถอดหมวกครับ หมวกเมื่อกี้หมวกน่าจะเป็นหมวกปั่นจักรยานครับผม น่ะ ชิวๆเลยครับ เกษตรอินทรีย์ ปุ๋ยครับปุ๋ย นะพืชคุมดินอย่างดีครับ อันนี้เกี่ยวเอาเมล็ดนะเมล็ดราคาสามสิบกว่าบาทครับ นะเกี่ยวเมื่อกี้เต็มเต็ม ได้เยอะนะ โอ้ ได้เยอะกว่าข้าวเปลือกครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ นี่ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ